Queen of Rice คอนเซปต์งานเก๋ๆภายใต้โครงการมหัศจรรย์ข้าวขันทอง เกิดขึ้นจากแนวคิดที่ต้องการให้คนไทยหันมาดูแลและรักษาสุขภาพกันด้วยการบริโภคข้าวดีๆ ที่มีคุณค่าทางโภชนาการที่สูงกว่าข้าวทั่วไป เพราะมีวิตามิน A ที่ช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของร่างกาย วิตามิน B ที่ช่วยรักษาโรคเหน็บชา และนอกจากนั้นยังมีวิตามิน C ที่ช่วยทำให้ร่างกายสามารถสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวสวย เล็บสวย และเพิ่มความต้านทานโรคทำให้แผลนั้นหายได้เร็วขึ้น
ผมคิดว่า เราน่าจะหันมาบริโภคข้าวกล้องกันมากขึ้นเนื่องจากว่าการที่บริโภคข้าวกล้องเนี่ยทำให้มันมีวิตามินได้สารอาหารที่มากกว่า
ข้าวกล้องมันก็มีวิตามินเยอะกว่า แล้วก็ สร้างภูมิคุ้มกันด้วยนะครับข้าวกล้องเนี่ยก็คือ whole grain ก็คือข้าวทั้งเมล็ดที่ยังไม่ถูกขัดออกไป ยังจะมีจมูกข้าวยังมีสารอาหารครบถ้วนแล้วผมอยากจะเชิญชวนให้ทุกๆคนเนี่ยหันมาทานข้าวกล้องกันมากขึ้น
สนใจสามารถหาซื้อได้ที่ท็อป บิ๊กซี แม็กวารู โฮมเฟสมาร์ท จัสโก้